สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเสียบข้างทุเรียนต้นใหญ่ อีกสักคลิปนะครับ นี่ครับ จะเสียบต้นนี้ครับ จะเสียบต้นนี้ ครับ ต้นใหญ่นะครับ เสียบ มาแล้วหลายต้นนะครับ นะครับ ต่างกัน เหลานิดหน่อยนะครับเพราะเป็นทุเรียนต้นใหญ่ถ้าเราไม่เหลาเวลาเรารัด มันจะได้รัดได้ไม่แน่นนะครับ ถ้าเราเหลาอย่างนี้ ถ้าเราไม่เหลาเราต้องกรีดแผลใหญ่นะครับแต่ถ้าเราเหลา เรากรีดแผลเล็กๆก็ได้ครับเราไม่ต้องกรีดใหญ่ เราได้เหลาไว้แล้ว ครับ เป็นทุเรียนต้น2 ปีนะครับ ผมลงไว้แล้ว1คลิป ผมก็มาลงอีก1คลิปนะครับ กดไลค์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบ ดูแล้วชอบดูแล้วมีประโยชน์ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป เพราะผมก็รู้สึกเบื่อเบื่อเลยครับ ทำไปก็ไม่ได้อะไร ผมทำเพื่อให้เพื่อนๆที่ สนใจการปลูกทุเรียน ได้เห็นนะครับว่าการปลูกทุเรียน ปลูกแบบเพาะเมล็ด แล้วก็เสียบข้าง โตเร็วครับ ไม่ได้โตช้าอะไรมากมาย เป็นลูกพร้อมกันนะครับกับทุเรียนที่เขาเสียบยอดสำเร็จเป็นลูกพร้อมกันครับ ต้นแข็งแรงกว่านะครับเพราะมันเป็นต้นทุเรียนบ้าน เสร็จแล้วครับ ครับผ่าพันครับ ที่สำคัญของผมก็คือทุกคลิปของผมที่ผม ทำให้เพื่อนเพื่อนดูก็คือ แน่นครับ เอกลักษณ์ของผมก็คือรัดแน่น ถ้ารัดแน่นรัด ติดทุกต้นครับไม่ต้องห่วงถึงฝนตกก็ติดครับ แต่ กูสุดนี้เว้ย ให้แน่นครับ มันจะยากนิดหน่อยนะครับเสียบต้นใหญ่เพราะเราต้องใช้ผ้าพันยาว จะกิกะนิดหน่อยนะครับ ที่แตกดาว พันไม่ต้องลอกออกนะครับ รัดสองชั้นไปเลย ถ้าเราลอกออก มันจะรัดได้ไม่ตรงพอดึงแล้วมันจะขาด มันจะแตกแล้วครับ ให้แน่นครับ ให้แน่น ต้นใหญ่อย่างนี้มันจะติดยากนะครับ แต่เมื่อติดแล้ว มันจะเดินไวไปไว ตรงนี้นะครับที่สำคัญ ให้แน่นตรงนี้แหละ แล้วพอพ้นจากแผลที่เราปาดตาไว้ เราก็รัดหลวมๆนะครับทีนี้รัดหลวมๆรัดไม่ต้องแน่น รัดหลวมๆครับ เพราะถ้าเรารัดแน่น ผ้าจะไปกดทับตาและทำให้ตาแห้งตาเน่านะครับ ถ้าเรารัดแน่น เราต้องรัดหลวมๆนะครับตรงนี้ หลวมๆ หลวมนะครับ อากาศร้อน ตกแน่วันนี้เย็นๆตกแน่ฝน อากาศร้อนอีกแล้ว วันนี้วันที่ 17 มิถุนายน 63 นะครับ วันที่ 17 มิถุนายน 63 อีก 29 วันครับ อีก 20 กว่าวันก็จะเปิดผ้าได้นะครับ แล้วผมจะมา สัก 15 วันนะครับสัก 15 วันผมจะมา อัปเดตให้เพื่อนๆดูว่าติดหรือไม่ติดนะครับต้นนี้ อีกประมาณ 15 วันนะครับ ผมจะมาอัปเดตใหม่ให้เพื่อนๆดูว่าติดหรือไม่ติด ฝนตกทุกวันนะครับช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกทุกวัน ฝนตกทุกวันเลย นี่ก็มืดมาอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะตกอีกหรือเปล่าวันนี้ มัดแน่นนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับเราอย่า เสียดายผ้าพัน อย่าเสียดายผ้าพันหรือว่าประมาทในการผูกนะครับ ต้องให้แน่นไว้ครับเพราะต้นใหญ่มันจะติด ยากนะครับ ทุเรียน2 ปีนะครับ ปลูกไว้แบบเพาะเมล็ด2 ปี แล้วก็มาเสียบข้าง อีก2 ปีครึ่งถึง3 ปีก็จะมีลูกแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมฝากกดติดตามกด ถูกใจผมบ้างนะครับถ้าชอบ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ